เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันทำให้การเตรียมความพร้อมศึกษาต่อใช้เวลามากกว่าปกติ และอาจจะเกิดการล่าช้าได้ แนะนำให้ผู้ที่สนใจติดต่อมาเนิ่นๆ ท้ายสุดนี้ทีมงานทุกคนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกค้าทุกท่านจะได้รับความสะดวกสบายไม่มากก็น้อย ขอบคุณครับ รักทุกคนนะครับ love love
อยากเดินออกไปไขว่คว้าอุปสรรคอยู่ที่ภาษา แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาถ้าเธอกล้า ถ้าหากความฝันของเธอนั้นยิ่งใหญ่ พร้อมจะเดินไปตามหัวใจ จับมือของฉันเอาไว้ให้แน่นนะเธอนะ
Master EDU ให้เราพาเธอไป สร้างอนาคตใหม่ที่เกาหลีและไต้หวัน Master EDU แม้เส้นทางจะไกล เชื่อว่าไม่ยากเกินไปถ้าเธอเริ่มตอนนี้
朋友你好，我叫简，你叫什么名字？很高兴认识你们，让我们去玩吧。
ไม่หวานเค็ม
안녕하 세요. 케크입니다. 만나서 반갑습니다. 학교에서 보자. 한국으로 가자. 사랑해요. 마스터 EDU.
Master EDU ให้เราพาเธอไป สร้างอนาคตใหม่ที่เกาหลีและไต้หวัน Master EDU แม้เส้นทางจะไกล เชื่อว่าไม่ยากเกินไปถ้าเธอเริ่มตอนนี้
Master EDU ศูนย์เตรียมความพร้อมศึกษาต่อประเทศไต้หวันและเกาหลี เรามีทั้งคอร์สภาษา Consultant Service เพื่อศึกษาต่อ และ Summer Camp สนุกสนุก
ผู้ใดที่สนใจเตรียมความพร้อม สามารถติดต่อได้ที่ Line @masteredu หรือทาง Facebook Page Master EDU ศูนย์เตรียมความพร้อมศึกษาต่อไต้หวันและเกาหลี
แล้วเจอกันนะคะ
เราเจอกันนะคะ
สมัครเลยเพื่อนสมัครยังสมัครยัง